ตอนที่แปด
หืมเขาเขาทำอะไรเนี่ย
ถ้าผมไม่ทำอย่างนี้แล้วพวกเขาจะเชื่อเหรอว่าผมเป็นแฟนของคุณ
โอ้พระเจ้า หวานอะไรอย่างนี้เยี่ยนเซี่ยเหนียนเหนียนโชคดีอะไรอย่างนี้
บัดซบ ทนไว้ อดทนไว้ ที่จริงเธอก็โดดเด่นอยู่แล้ว
เซี่ยเหนียนเหนียนขอโทษที่เข้าใจผิดไปนะ ดูเหมือนว่าเธอจะมีแฟนที่หล่อจริงๆ สวัสดี ฉันกูจิสมิน เป็นเพื่อนสนิทของเหนียนเหนียน ฉันดีใจมากที่คุณเข้าร่วม ปาร์ตี้สละวัยรุ่นของฉัน
ไปห้องน้ำกับฉันสักแป๊บได้ไหม
แน่นอนสิเฮ้เจ้าพวกตัวเห็นแก่เงิน เหนียนเหนียนเธอเจอกับแฟนเธอได้ยังไงอ่ะ สอนพวกเราบ้างสิได้โปรด นั่นนะสิ ฉันอยากรู้จังเลย เธอทำยังไงถึงมีแฟนหล่อขนาดนี้บอกเราหน่อย อ่า เดี๋ยวฉันจะบอกให้นะเหนียนเหนียนเธอเยี่ยมที่สุดเลย หลังจากนั้นยี่สิบนาที ทำไมเขาถึงไม่กลับมาอีก เขาทิ้งใช้มันตรงนี้เหรอ หากเขาไม่กลับมาฉันจบเห่แน่ๆ
ตอนที่เก้า
เขาไม่อยู่ที่นี่เหรอ เขาไปอยู่ที่ไหนกันนะ บางทีเขาอาจจะออกไปกับจางหลิง เสียงนั่น จางหลิง แวมไพร์อ้ายน่ากลัวจังเลย เขากำลังดูดเลือดอยู่ ขอโทษนะชูจินมิน ฉันมีธุระที่บ้าน ขอตัวกลับก่อนนะ เฮ้เซี่ยเหนียน นี่นั่นวิ่งลงมาด้วยอาการร้อนลง บางทีหล่อนอาจจะขโมยบางอย่างไป
อย่าไล่ตามเธอไปเลย
ทำไมล่ะ
แทนที่จะตามเธอไป เราควรขึ้นไปเช็คว่าข้างบนเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายคนนั้นกับจางหลิงขึ้นไปอยู่ด้วยกันนานแล้ว หลังจากนั้นเซี่ยเหนียนเหนียนก็กรีดร้องออกมา บางทีเขาอาจ บางทีเธออาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่สองคนกำลังทำ
เฮ้ยอย่าผลักฉันสิ เดี๋ยวเร็วเข้ารีบขึ้นไปเร็วเข้าปัง
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ โอ้ลิ้นพัน เพราะว่าคลิปมันสั้นไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะฮะ